ถ้าตัวเลขยังขืนไต่ขึ้นเช่นนี้ มีหวังประเทศคงต้องล็อกดาวน์อีกครั้ง คนตกงานจะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาล สืบเนื่องมาจากยอดของผู้ที่ออกมารับวัคซีนมีน้อยกว่าเป้าที่ตั้งไว้มาก ไปชมสกู๊ปชิ้นนี้ที่ผู้สื่อข่าวได้ลงไปสัมภาษณ์ในพื้นที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ไงมึงพรุ่งนี้ฉีดแล้วป่ะ
ชั่งใจอยู่อะ แต่คิดว่าไม่อะ
ถูกกูไม่เคยคิดฉีดเลยจะซีซัวให้อะไรเข้าไปในร่างกายเราได้ไงยิ่งคุณภาพสั่นจ้านงี้ด้วยเนี่ยกูเช็คในออนไลน์มีแต่คนด่าเหมือนกูร้อยทั้งร้อยไม่มีใครฉีดเลยนะเว้ย
ผลข้างเคียงก็เยอะนะ เห็นข่าวในโซเชียลอะ
เฮ้ยมึงรู้ยังพี่จอนแม่งตายเพราะโควิดว่ะ
ลูกแกยังเล็กด้วยนะเนี่ย เมียแกก็ไม่ได้ทำงานด้วย
เป็นนักกล้ามบ้าพลังเผือกตายได้ไงวะเนี่ยเลขที่โหดไปอีกก็คือคนในบ้านแม่งติดเชื้อจากแกหมดเลยนะเว้ยล่าสุดแม่แกก็เพิ่งเข้า ICU เมื่อกี้80แล้วนะมึง
โห ไม่อยากคิดต่อเลยอะ ก่อนหน้านี้บริษัทแกให้ไปฉีด แต่แกก็ปฏิเสธเหมือนกันนะเว้ย
เชดอยู่ยากแล้วมึงฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายแม่งเฮ้ยแล้วเมื่อกี้มึงส่งอะไรมาให้กูเยอะแยะวะ
ก็ลองอ่านดูดิ เดี๋ยวกูจะรีบออกไปฉีดวัคซีนละ
ฮะบ้าจี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกมึง
เมื่อวานกูนั่งหาข้อมูลทั้งวัน กูว่ามันแปลกๆอยู่นะ ถ้าวัคซีนจีนไม่ดี แล้วทำไมประเทศเขาฉีดกัน ถึงระบาดน้อยลงเรื่อยๆล่ะ ยอดคนติดเชื้อก็เป็นลำดับท้ายๆของโลก ทั้งๆที่ประเทศเขามีประชากรมากที่สุดในโลกนะเว้ย ส่วนแพทย์พยาบาลเราก็ฉีดวัคซีนของเขาแล้วทั้งนั้น มึงอย่าลืมนะเว้ย พวกเขาต้องเจอผู้ป่วยโควิดทุกวัน ถ้าวัคซีนไม่ดีจริง แพทย์พยาบาลเราก็ต้องเป็นโควิดกันหมดแล้ว กูว่าหมอคงไม่ได้หลอกเราหรอก เพราะคนที่ออกมาพูดเป็นถึงระดับอาจารย์หมอทั้งนั้น กว่าจะสั่งสมบารมีมาขนาดนี้ เขาจะมาทำลายชื่อเสียงตัวเองทำไมอ่ะ เราต้องมีศรัทธากันหน่อยแล้ววัยรุ่น
ที่พูดมามโนเปล่ามึงจะแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
ก็ลองอ่านที่กูแชร์ให้ก่อนดี ไปละ จะได้รีบฉีดรีบกลับ เฮ้ย เดี๋ยว ซุปเปอร์แชร์อีกสักรอบ น่าจะดี ประเทศจะได้ตื่นสักที
หล่อแล้วเราหล่อแล้วเรา อย่างนี้ต้องซุปเปอร์แชร์